คุณผู้ชมว่าในประเทศไทยตอนนี้ถ้าเกิดถามใครหลายคนก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอากาศร้อนมาก
อ่ามีร้อนสองอย่างร้อนร้อนมากๆครับ
ตอนนี้ที่เดียวที่จะไม่ร้อนคือที่ที่มีแอร์
อ่าถูกต้องครับ
อ้าวจริงๆแล้วมีอีกที่ไหมคือธรรมชาติ
อ่า
อ่าพาคุณผู้ชมไปดูนะครับที่ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและนักท่องเที่ยวพากันไปเล่นน้ำที่น้ำตกโตนปลิวครับเพื่อคลายร้อนทำให้บรรยากาศบริเวณน้ำตกแน่นอนคึกคักสนุกสนานครับในช่วงที่สภาพอากาศที่จังหวัดสงขลาตอนนี้เรียกได้ว่าร้อนจัดแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆเด็กๆบรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานนะครับไปเที่ยวน้ำตกโตนปลิวซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างอำเภอรัตภูมิของจังหวัดสงขลาครับ <laughs> ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เนี่ยฮะลอยคอกันเป็นจำนวนมากครับบรรยากาศก็คึกคักตลอดทั้งวัน สำหรับในช่วงหน้าร้อนของปีนี้แม้ว่าปริมาณน้ำที่น้ำตกโตนปลิวจะลดลงแต่ว่าในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของน้ำตกเนี่ยยังคงมีปริมาณน้ำมากเพียงพอให้เหล่าบรรดาเด็กๆและนักท่องเที่ยวลงไปว่ายน้ำเล่น ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นของธรรมชาติที่สวยงามครับ ทั้งน้ำตกที่ไหลมาจากยอดเขาโอ้โหแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของป่าที่อุดมสมบูรณ์ในบริเวณน้ำตกโตนปลิวแห่งนี้แหละครับ
ก็มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับก็ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยแล้วกันพาน้องๆหนูๆไปเล่นแล้วช่วงนี้เล่นน้ำกันเยอะอากาศร้อนยังไงดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าอุบัติเหตุทางน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ
นะ ครับ อืม ครับ